มาค่ะ ไปทำยำไข่ต้มใบสะระแหน่กัน ต้มไข่ 10 นาที แกะเปลือกออกนะคะ แล้วก็ผ่าครึ่งวางไว้บนจาน เครื่องปรุงมีน้ำตาล ผงชูรส น้ำปลา แล้วก็ซอสปรุงรส น้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะ น้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ต่อไปเป็นซอสปรุงรสใช้ครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำมะนาว 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่ผงชูรสลงไปนิดหน่อย ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ชอบ แล้วจากนั้นนะคะ นี่ก็คือผักที่เราใช้นะคะ ตามนี้เลยนะคะ เอากะหล่ำนะคะ ไปลวกในน้ำร้อนนะคะ ไม่ต้องนานนะ จากนั้นตักออก แล้วก็เอาส่วนผสมทุกอย่างไปผสมกับซอสที่เตรียมไว้ เอากะหล่ำลงไปผสมนะคะ แล้วจากนั้นก็เอาทุกอย่างไปราดบนไข่ต้มแบบนี้นะคะ เห็นไหม น่ากินไหม น่ากิน